นายแพทย์พงษ์เฉลย พลอยวิเลิศ ตำแหน่งปัจจุบัน นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมรัตต์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับประกาศนียบัตรด้านเวชกรรมไทย และผดุงครรภ์ไทย จากสถาบันบรมราชชนก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามลำดับ ได้รับประกาศนียบัตรด้านการฝังเข็ม จากสถาบันพระบรมราชชนก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับอนุมัติบัตรเวชศาสตร์ป้องกัน แขนงสุขภาพจิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประวัติการทำงาน นักวิชาการสุขาภิบาลสาม กรมอนามัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นักวิชาการสิ่งแวดล้อมสี่ กรมอนามัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นายแพทย์สี่ โรงพยาบาลแม่และเด็ก จังหวัดเชียงใหม่ กรมอนามัย นายแพทย์ห้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมรัตต์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ได้รับคือ ปฐมาภรณ์ช้างเผือก รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของการดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงพยาบาล ท่านได้มุ่งมั่น ทุ่มเท ด้วยการบริหารงานที่โปร่งใส เที่ยงธรรม เอาใจใส่ และดูแลทุกสุขของผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนพัฒนาคุณภาพการบริการด้านต่างๆของโรงพยาบาลให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประชาชนพี่น้องชาวปทุมรัตต์ให้มีสุขภาวะที่ดีสืบไป
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย